ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมโดเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคาคุเนะของ YOMO นะครับ อันนี้เป็นไอดีน้องผมนะ ตอนนี้เป็นไอดีหลัก ไอดีผม ผมจะมาลองกับมันดู แต่ มันลองปะ มาลอง skill R ก่อนเลย R ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลกลมๆไป ผมลองใช้ดูละ ต่อไปพุ่ง แล้วก็ อันนี้ เออ บอสเกิดละ ตีบอสก่อน ตีบอสก่อน โอ้โห มันไม่รู้นะว่าผมถ่ายคลิปอะ เออ แบบว่า โอเค <laughs> มันไม่รู้นะเนี่ยว่าผมถ่ายคลิปอยู่อะ <laughs> ถ้ารู้มันก็เก่งเกินแล้ว ผม ผมแบบตัดสินใจอัดกระทันหันมากอะ แบบไม่คิดว่าจะมาอัดด้วยซ้ำไปอะ เพราะมันอัปเดตมานานแล้วอะ ส่วน ส่วนไอดีน้องผมเวลยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะมากนะ ก็แบบกลางๆ ไม่เยอะ แต่ skill YOMO มันไก่มากนะเนี่ย <laughs> เออ มารีวิว skill กับบอสเลย E ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลเหมือนกับนารุคามิแอนไอซา เออ skill แรกเตะไกลอ่ะ เออ นั่นแหละ เป็นการปล่อยลูกบอลไป แต่อันนี้จะแบบ มีสายฟ้า stun ด้วย เออ ต่อไป skill R นะ โอ้แหลกจังวะ โอ้โทรศัพท์กู โคตรตูด เออ ไกลเกิน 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 อันนี้ว่าสำหรับแบบหนีแบบ ยามฉุกเฉินจริงๆนะ มันแบบ damage มันไม่แรงอ่ะ เอาไว้หนียามฉุกเฉินมากกว่า โอ้ ขอหนีก่อน ขอหนีก่อน แป๊บนะ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่น่าเป็นของไอดีผมมากกว่านะ แบบบอสมันจะแม่นมากอะ ตายยังวะ ยัง มา ขอรีเลือดแป๊บนึง ไม่ตัดเพราะแหละ อยากให้คลิปมันยาว <laughs> โอ้ เจ็บจ้า เจ็บหลายเนาะ เออ เออ แตกเลย S Q R เนี่ยไว้เดินทางกันมากกว่านะ ไม่ค่อยแนะนำสำหรับพวกแบบเอาไปฟาร์มบอสอะไรแบบเนี้ย เอาไว้เดินทางทางแล้วก็หนีดีกว่านะ แนะนำ มันก็ไม่ได้รัวอะไรมากนะ แต่แบบมัน มันแบบค่อนข้างจะแบบ cooldown เร็วอ่ะเออ เอาไว้หนีดีกว่า S Q E กับ F เนี่ยเอาไว้ตีนะ เดี๋ยวทำไมมันกดวิ่งไม่ติดวะ อืม <laughs> ไม่อยากตัดคลิป อยากให้คลิปมันยาวๆผมก็เฉลยน้องนะ เออ แต่ผมก็ใกล้ได้ โอ ดับเบิลยู แอล แล้วล่ะ คงแบบภายในอาทิตย์นี้คงแบบได้รีวิว โอ ดับเบิลยู แอล แล้ว อืม คิงฟิตเวอร์ก็ใกล้ตันแล้วอ่ะ ไม่ใกล้หรอกเกือบตันแล้วเหลืออีกห้าสิบเวล มา ต่อไปมารีวิวสกิล F กัน ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ ไม่มีอะไรครับโอ้โห นี่ F แล้วการยิงไปจับคู่ต่อสู้อย่างนี้นะ คอมโบกันได้ แม่งแบบแอนิเมชันมันเท่มาก อืม อะไร ที่ยิงด้วยแบบ ที่ยิงเดี๋ยวผมรอ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห ดูมัน โอ้โห ยิง ชิมหายแล้วลืมไปมันโดน มันโดนหลายคนนี่หว่า สกิลของนารุคามิแอนไอซาเนี่ยมันแบบ เนี่ยใกล้ตายละใกล้ตายละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ปัดชึบ ชึบ ชึบ หนีก่อนเชื่อ เร็วตีมันให้ตายก่อนมันจะรีสปา ก็เห็นสกิลมันทั้งหมดอะนะ มันก็ได้อยู่นะ อันฟาร์มบอสอะฟาร์มบอส เน้นระยะไกลดีกว่า อาวุธ ซี จี เริ่มแรกส่วนใหญ่มันจะแบบ ไม่ไกลอ่ะ แต่ของโกเนี่ยแบบอื้อหือ แบบราคาถูกมากอ่ะ ถ้าเทียบกับของ ซี จี แล้วอ่ะแบบ คนละระดับอ่ะ แบบโอ้โห กูเยอะสุดสามสิบล้าน แต่ ซี จี เยอะสุดสามร้อยล้าน โคตรเยอะอ่ะ เอ้าจะบอกนะว่ามัน respawn แล้วอ่ะ respawn ไปยังวะ รู้สึกเหมือนเซิร์ฟมัน lag ๆอะ เซิร์ฟ lag หรือไม่เอฟเฟกต์ตัวละคร น้องกูมันเติมเยอะจัดวะ อย่าง Free Fire เนี่ยแบบผมเล่นตั้งนานมันไม่ lag นะ แต่แต่พอเติมปุ๊บแม่งโคตร lag อะ ผมเคยเล่น Free Fire อยู่นะช่วงนึง แต่ก็ไม่ได้เล่นอีกแล้วอะเออ เผอิญว่าคนมันเทพจัดอะเออ ไม่ได้แล้ว โอ้โห อีพีคูณสอง <laughs> เลือดตัวละคร ตัวละครผมแดงเลยอะเออ ได้ไหม บอกตามตรง easy น้อง แต่ยาสายยองมาง่ายๆนะเว้ย <laughs> คนแม่น วัดเดียวมึงเล่นใหญ่ไปเพราะวะ โอ้โห ไปรอ โอ้โห ยอดอะ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ได้ปะวะ เออจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะ เดี๋ยวค่อยส่งส่งคลิปไว้ไว้ให้น้องผมดูนะ แบบอื้อหือต้องอึ้งทึ่งเสียวแน่ โอ้โห แป๊บนึง ลืมไป โทษครับ